ภูมิธรรมยอมรับค่ะว่าเรื่องนี้กระทบกับความมั่นคงนะคะและตามข้อเท็จจริงแล้วนะคะการไฟฟ้าสามารถที่จะสั่งตัดไฟได้ทันทีนะคะหากเห็นว่ามีผลกระทบค่ะโดยที่ไม่ต้องขอข้อมูลจากสมช.ค่ะ ระหว่างการสัมภาษณ์นะคะนายภูมิธรรมได้กล่าวพรบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพ.ศ. 2503 มติคณะรัฐมนตรีและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะยื่นอ่านให้สื่อมวลชนฟังค่ะมีใจความสำคัญที่ระบุว่าการงดจ่ายการระงับหรือยกเลิกการจ่ายไฟฟ้าการไฟฟ้าทำได้เองตามสัญญาซื้อขายโดยไม่ต้องขอให้ครม.อนุมัติก่อนและไม่ต้องเสนอคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติรับทราบด้วยค่ะและในสัญญาซื้อขายข้อที่ 12.1 ผู้ซื้อยินยอมปฏิบัติตามข้อกำหนดระเบียบของการไฟฟ้าที่หากไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือว่าผิดเงื่อนไขข้อ 1 ข้อใดผู้ซื้อยอมให้การไฟฟ้างดจ่ายไฟหรือว่าบอกเลิกสัญญาได้ค่ะ ซึ่งนายภูมิธรรมบอกว่าในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงจะทำหนังสือสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งตัดไฟฟ้าที่เชื่อมโยงกับกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ในวันนี้ทันทีค่ะโดยไม่ต้องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่หากส่วนราชการใดไม่ปฏิบัติตามก็จะยืมตัวช่วยราชการทันทีพร้อมกับฝากถึงการไฟฟ้าอย่าห่วงแต่ขายไฟฟ้านะคะต้องคำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนด้วยค่ะขณะที่นายอนุทินรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยพร้อมที่จะดำเนินการนะคะหากนายภูมิธรรมมีคำสั่ง ออกมานะคะยืนยันว่าการไฟฟ้าไม่สามารถสั่งหยุดไฟได้ทันทีค่ะอีกทั้งยังไม่ทราบพิกัดในการหยุดจ่ายไฟว่าเป็นพื้นที่ใดบ้างที่กระทำความผิดกฎหมายที่จะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศค่ะ
ตอนนี้ต้องมีการสั่งการลงมาอยู่แล้วแล้วเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ
ถ้าจะตัดวันนี้เนี่ยมันจะต้องตัดพื้นที่ไหน area ไหนหรือว่ารอยต่อ
ก็ตามรายงาน ตอนนี้ยังไม่มี วันนี้ยังไม่มีคำสั่งอะไรมายังไม่มีการชี้จุดเลยว่า แหล่งที่ ทำ ผิดกฎหมาย ที่ใช้ไฟจากประเทศไทยแล้วก็เกิดผลกระทบที่เสียหายต่อประเทศไทย อยู่ตรงไหน ในอดีตที่ผ่านมาก็ปิดไปแล้วตัดไปแล้ว3แหล่งเพราะฉะนั้นไอ้ การตัดไฟฟ้า จากประเทศไทยที่ พิสูจน์ทราบได้ชัดแล้วก็มีการแจ้งมาอย่างถูกต้องก็ดำเนินการไปแล้วเคยดำเนินการไปแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ถ้าเกิดจะมี การตัดเพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่าก็ต้องมีการแจ้งมาอย่างถูกต้อง
เรื่องนี้ก็สรุปได้ว่ามันมีปัญหาที่ผลกระทบต่อความมั่นคงซึ่งสภาความมั่นคงชี้แล้วนะครับ จริงๆอ่ะไม่ต้องรอให้สมาคมไอ้สภาความมั่นคงชี้หรอกการไฟฟ้าภูมิภาคถ้ากระทบ ซึ่งผมได้รับรายงานมาว่า ได้รับทราบการใช้ไฟฟ้าที่มากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งการพบอันนั้นเนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็ควรจะเข้าไปดำเนินการหรือควรจะไปทำในขั้นตอนต่างๆไม่ใช่สนใจแต่จะขายไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นจากอันนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ผมนั่งดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ไอ้การที่จะ ค่อยๆตัด มันอาจจะ ช้าเกินไปเพราะปัญหามันรุนแรงแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะสั่งการสภาความมั่นคงว่าให้ ดำเนินการแจ้งการไฟฟ้าภูมิภาคเลยว่าเรื่องนี้รุนแรง นะครับคุณต้องไปดำเนินการต่างๆเพื่อที่จะตัดไฟทันที
ส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบนิติบุคคลบัญชีม้านะคะนายนภินทรศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา1ชุดเพื่อแก้ไขปัญหานะคะและประสานกับศูนย์ AOC ของกระทรวง DE ค่ะนำรายชื่อ SR03 ซึ่งเป็นบุคคลที่มีประวัติเกี่ยวกับอาชญากรตรวจสอบย้อนหลังถึง 900,000 กว่าบริษัทนะคะเพราะว่ามีรายชื่อที่เกี่ยวข้องกับนิติบุคคลประมาณ 1,159 นิติบุคคลค่ะจึงได้ส่งรายชื่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วค่ะนอกจากนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าอยู่ระหว่างการยกร่างคำสั่งกรณีบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ใน SR03 มีเกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนนิติบุคคลจะต้องมาแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่ว่ามีตัวตนจริงหรือไม่ จากนั้นก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามการทำธุรกรรมต่อไปค่ะขณะเดียวกันให้ไปรษณีย์ไทยค่ะตรวจสอบสถานที่ตั้งนิติบุคคลตามที่ผู้ขอจดทะเบียนได้แจ้งเอาไว้แล้วก็ปักหมุดค่ะซึ่งจะช่วยให้ผู้ที่เข้ามาตรวจสอบข้อมูลบริษัทสามารถเช็คแล้วก็เห็นภาพสถานที่ตั้งนิติบุคคลตามที่แจ้งทะเบียนไว้ได้ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของประเด็นทางการเมืองค่ะหลังจากที่มีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปแล้วค่ะซึ่งในแต่ละแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเองก็พูดตรงกันว่า มีความ พูดตรงกันนะคะว่า ในแต่ละจังหวัดนะคะที่ได้มานะคะก็รู้สึกพอใจค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณอัชราค่ะ